กอทูเลชื่อนี้อาจฟังดูแปลกหูสำหรับคนส่วนใหญ่แต่ในโลกของอำนาจที่มองไม่เห็นนี่คือหัวใจสำคัญที่กำหนดลมหายใจของภูมิภาคนี้ลองหลับตานึกภาพตามนะครับท่ามกลางหุบเขาและป่าลึกริมพรมแดนตะวันตกของไทยที่ซึ่งเสียงปืนจากการสู้รบในเมียนมาเริ่มเบาบางลงแต่สิ่งที่ไม่เคยเงียบหายไปเลยคือเสียงเครื่องยนต์ของรถบรรทุกนับร้อยคันที่วิ่งเข้าออกจากแม่สอด มุ่งหน้าสู่เมียวดีทำไมพื้นที่ของกลุ่มชาติพันธุ์ที่ควรจะวุ่นวายกลับกลายเป็นแหล่งหมุนเวียนของเงินตรามูลค่านับพันล้านบาทคำตอบนั้นซ่อนอยู่ในแผนการที่แยบยุนที่สุดของรัฐไทยไทยไม่ได้ใช้กองทัพเข้าไปยึดครองไม่ต้องยิงกระสุนแม้แต่นัดเดียวแต่เราใช้กระแสเงินบาทและสินค้าไทยเข้าไปหล่อเลี้ยงและวางรากฐานจนอาที่แห่งนี้กลายเป็นรัฐกันชน ที่สมบูรณ์แบบที่สุดในวันนี้ข่าวลับที่เราจะนำมาเปิดโปงจะพาคุณไปดูว่ากอทูเลไม่ใช่แค่ดินแดนของคนหนีร้อนมาพึ่งเย็นแต่คือหมากตัวสำคัญบนกระดานภูมิรัฐศาสตร์ที่ไทยเป็นผู้คุมเกมเบ็ดเสร็จเงินบาททำงานอย่างไรในดินแดนที่ไม่มีธนาคารและทำไมมาหาอำนาจโลกถึงต้องเกรงใจความเคลื่อนไหวเล็กๆที่ชายแดนแห่งนี้เตรียมพบกับความจริง ที่ซ่อนอยู่ใต้เงาของคุณเขาในตอนข่าวลับกอทูเลรัฐกันชนที่ไทยคุมเบ็ดเสร็จหากจะเข้าใจความลับของกอทูเลเราต้องย้อนกลับไปมองที่แผนที่พรมแดนตะวันตกพื้นที่แห่งนี้ไม่ใช่แค่ป่าเขารกชัดแต่มันคือภูมิประเทศที่ถูกออกแบบมาโดยธรรมชาติให้เป็นประการล่องหนุงเทือกเขาถนนธงชัยที่ทอดตัวยาวสลับซับซ้อนและแม่น้ำสาลวินที่ไหลเชี่ยว คือพรมแดนธรรมชาติที่แบ่งแยกไทยและเมียนมาออกจากกันอย่างเด็ดขาดแต่ในขณะเดียวกันมันกลับเชื่อมโยงโชคชะตาของคนสองฝั่งไว้ด้วยกันอย่างแนบแน่นในทางประวัติศาสตร์เก่อทูเลหรือในความหมายของชาวกะเหรี่ยงคือดินแดนแห่งความบริสุทธิ์หรือแผ่นดินที่ไร้ซึ่งมลทินจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่ยาวนานกว่า70ปีในเมียนมาทำให้พื้นที่นี้กลายเป็นเขตอิทธิพลของกองกำลังชาติพันธุ์ ที่ต้องการสร้างบ้านเมืองของตนเองแต่สำหรับรัฐไทยตั้งแต่ยุคสงครามเย็นเป็นต้นมาพื้นที่นี้ถูกมองเป็นมากกว่าเขตสู้รบแต่มันคือประตูหลังบ้านที่สำคัญที่สุดในเชิงยุทธศาสตร์ทำไมรัฐไทยถึงให้ความสำคัญกับพื้นที่ป่าเขาแห่งนี้คำตอบอยู่ในหลักการของปรัฐกันชนครับในยุคที่ลทัทธิทางการเมืองต่างขั้วกาลังแพร่กระจายไทยรู้ดีว่า การมีพื้นที่อิสระที่คอยรองรับแรงกระแทกจากความวุ่นวายในประเทศเพื่อนบ้านคือเกาะป้องกันชั้นยอดที่จะไม่ให้ไฟสงครามลามเข้าสู่ใจกลางแผ่นดินสยามชายภูมิของกอทุเลนั้นมหัศจรรย์มากทางเหนือเชื่อมต่อกับรัชฉานทางใต้จรดทะเลอันดามันและทางตะวันออกคือประตูสู่เศรษฐกิจของอาเซียนผ่านด่านแม่สอดจังหวัดตากนี่คือจุดยุทธศาสตร์ที่ใครคุมได้ คนนั้นถือกุญแจสําคัญของเส้นทางขนส่งและทรัพยากรธรรมชาติมหาศาลทั้งป่าไมา้แร่ธาตุและพลังงานน้ํารัฐไทยไม่ได้มองพื้นที่นี้เป็นแค่เส้นเขตแดนบนกระดาษแต่เรามองเห็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างมนุษย์และแผ่นดินความเข้าใจในภูมิศาสตร์นี้เองที่ทําให้ไทยเลือกที่จะไม่ใช้กําลังเข้าห,ากหาักขานแต่ใช้ความสงบและความอุดมสมบูรณ์เป็นเครื่องมือในการสร้างพันธมิตรล่องหนขึ้นมา นี่คือรากฐานประวัติศาสตร์ที่ทำให้กอทุเลคงอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้พื้นที่ที่ดูเหมือนจะลึกลับและเข้าถึงยากกลับกลายเป็นสนามทดลองทางนโยบายที่ชาญฉลาดที่สุดซึ่งเรากำลังจะเจาะลึกกันต่อว่าไทยเปลี่ยนภูมิประเทศที่กันดานเหล่านี้ให้กลายเป็นสายพานทางเศรษฐกิจที่ทรงพลังได้อย่างไรเสียงที่ทรงพลังที่สุดในดินแดนกอทูเลตอนนี้ไม่ใช่เสียงตะโกนสั่งการของแม่ทัพคนใด และไม่ใช่เสียงขู่คำรามของอาวุธหนักแต่มันคือเสียงกรีธ,ธนบัตรใบสีเทาและใบสีม่วงที่มีตราสัญ,ญลักษณ์ของรัฐไทยครับคุณเคยสงสัยไหมว่าในดินแดนที่ไม่มีระบบธนาคารสากลรองรับในพื้นที่ที่รัฐบาลกลางเมียนมาแทบจะเข้าไม่ถึงผู้คนเขาดำรงชีวิตและทำธุรกิจกันได้อย่างไรคำตอบคือเงินบาทครับที่นี่เงินบาทคือพระเจ้าเงินบาทคือความเชื่อมั่น และเงินบาทคือสายเลือดที่หล่อเลี้ยงทุกลมหายใจลองเดินเข้าไปในตลาดใจกลางเมืองชายแดนดูนะครับคุณจะพบความจริงที่น่าตกใจว่าราคาสินค้าทุกอย่างตั้งแต่ข้าวสารน้ำมันพืชไปจนถึงอุปกรณ์สื่อสารที่ทันสมัยที่สุดถูกกำหนดราคาเป็นหน่วยเงินบาทไทยทั้งหมดแม้แต่เงินจ้าที่เป็นเงินตราประจำชาติของเพื่อนบ้านกลับกลายเป็นเพียงเศษกระดาษที่มีค่าด้อยกว่าในสายตาของพ่อค้าแม่ขายที่นี่ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือยุทธศาสตร์พลังเงาที่รัฐไทยใช้ขับเคลื่อนมาอย่างต่อเนื่องเราไม่ได้ใช้กำลังทหารเข้าไปบีบบังคับให้เขาใช้เงินของเราแต่เราใช้ความอุดมสมบูรณ์และความมั่นคงทางเศรษฐกิจเป็นตัวนำพาเมื่อสินค้าทุกชิ้นที่จำเป็นต่อการสืบต่อลมหายใจไหลามาจากฝั่งไทยตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำมันจึงสร้างสภาวะ ที่กอทุเลต้องพึ่งพาไทยอย่างเด็ดขาดหากเปรียบกอทุเลเป็นร่างกายเศรษฐกิจของไทยก็คือหัวใจที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆถ้าวันใดที่ไทยตัดสินใจปิดบอทางการค้าหรือระงับการไหลเวียนของเงินบาทพื้นที่แห่งนี้จะหยุดนิ่งและล่มสลายลงภายในพริบตานี่คืออำนาจที่เหนือกว่าปืนนับหมื่นกระบอกเพราะมันคือการควบคุมปากท้องและหัวใจ ของผู้คนอย่างเบ็ดเสร็จรัฐไทยได้เปลี่ยนสนามรบให้กลายเป็นสนามการค้าเปลี่ยนผู้ถืออาวุธให้กลายเป็นคู่ค้าและเปลี่ยนความขัดแย้งให้กลายเป็นผลประโยชน์ร่วมกันโดยมีเงินบาทไทยเป็นโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นแต่มั่นคงที่สุดในการรัดตรึงพื้นที่การชนแห่งนี้ไว้ภายใต้อิทธิพลของสยามอย่างสมบูรณ์แต่เหนือไปกว่าเรื่องปากท้องและตัวเลขเงินตราที่เราคุยกันในตอนที่แล้ว กอทูเลกำลังกลายเป็นกระดานหมากรุกที่ร้อนแรงที่สุดในภูมิภาคนี้ครับ mm hmm. เมื่อพยามังกรจากแดนเหนือและพยาอินทรีจากโพนทะเลเริ่มขยับหมากเพื่อชิงความได้เปรียบในชัยภูมิที่ไทยคุมเชิงอยู่หากเรากางแผนที่ดูตามรายงานจากหน่วยงานความมั่นคงระดับสูงจะเห็นชัดเจนว่ากอทูเลคือจุดยุทธศาสตร์ร่วมที่ทุกคนอยากครอบครองพยามังกรต้องการใช้เส้นทางนี้ เป็นประตูทางลัดเพื่อเชื่อมต่อลงสู่มหาสมุทรทางทิศตะวันตกโดยไม่ต้องอ้อมผ่านช่องแคบที่เสี่ยงต่อการถูกปิดล้อมในขณะที่พญาอินทรีก็พยายามเข้ามาสร้างเครือข่ายความร่วมมือและส่งผ่านความช่วยเหลือเพื่อรักษาสมดุลอำนาจไม่ให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งขยายอิทธิพลจนเกินขอบเขตแล้วไถอยู่ตรงไหนในสงครามเงียบครั้งนี้ข้อมูลจากรายงานวิเคราะห์ข่าวกรองระบุว่า ไทยไม่ได้เลือกข้างครับแต่ไทยเลือกที่จะเป็นนอตตัวสำคัญที่ยึดโยงทุกอย่างไว้ด้วยกันเราเปิดช่องทางให้มีการเจรจาเราบริหารจัดการความสัมพันธ์กับกลุ่มกองกำลังต่างๆอย่างระมัดระวังเพื่อให้มั่นใจว่าพื้นที่การชนแห่งนี้จะไม่กลายเป็นฐานทัพของใครแต่ต้องเป็นพื้นที่ที่ทุกฝ่ายต้องมาขอคำปรึกษาจากไทยก่อนเสมอนี่คือปมเงื่อนที่ซับซ้อนครับ เพราะในขณะที่มีการเคลื่อนไหวของทุนยักษ์ใหญ่และการแผ่อิทธิพลทางการเมืองไทยกลับใช้ความนิ่งและความเชี่ยวชาญในพื้นที่เป็นเกราะกำบังเราทำให้กอทูเลกลายเป็นพื้นที่ที่ไม่มีมหาอำนาจใดสามารถเข้ามายึดครองได้โดยเบ็ดเสร็จหากไทยไม่เปิดประตูให้แต่กระนั้นการเดินหมากบนความขัดแย้งย่อมมีความเสี่ยง รัฐไทยจึงต้องบังคับทิศทางด้วยความละเอียดอ่อนอย่างยิ่งเพื่อไม่ให้ปมเงื่อนนี้รัดตัวเราเองนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการรักษาพรมแดนแต่มันคือการรักษาเอกราชทางยุทธศาสตร์ของชาติท่ามกลางพายุข,ของโลกยุคใหม่ที่พยายามจะกลืนกินทุกตารางนิ้วของความมั่นคงในบทต่อไปเราจะขยับจากเรื่องของอำนาจระดับโลกลงไปดูหัวใจของมนุษย์ครับว่าทำไมกลุ่มชาติพันธุ์ ที่จับอาวุธสู้รบมาทั้งชีวิตถึงยอมมอบความไว้วางใจให้ไทยเป็นผู้ดูแลโชคชะตาของพวกเขาผ่านการทูตที่กินใจยิ่งกว่าคำพูดใดๆหากกระดานหมากรุกมหาอำนาจคือเรื่องของสมองและยุทธวิธีสิ่งที่เรากำลังจะคุยกันในตอนนี้คือเรื่องของหัวใจครับเพราะสิ่งที่รัดตรึงกอทุเลไว้กับไทยอย่างแน่นหนาที่สุดไม่ใช่โซ่ตรวนแห่งอำนาจแต่คือสายใยแห่งความผูกพัน ที่รัฐไทยใช้เวลาถักทอมานานนับหลายทศวรรษทำไมผู้นำกลุ่มชาติพันธุ์ที่จับอาวุธสู้รบมาทั้งชีวิตถึงยอมก้มศีรษะรับฟังคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ไทยคำตอบไม่ได้อยู่ที่ปลายกระบอกปืนครับแต่อยู่ที่น้ำจิตน้ำใจที่ไทยหยิบยื่นให้ในยามที่เขามืดแปดด้านที่สุดตามรายงานจากกลุ่มสังเกตการในพื้นที่และบันทึกจากมูลนิธิเพื่อมนุษยธรรม ระบุชัดเจนว่าในยามที่สงครามกลางเมืองในเมียนมาปะทุขึ้นจนชาวบ้านต้องหนีตายแผ่นดินไทยคือที่พึ่งเดียวที่เปิดประตูรับด้วยความเมตตานี่คือการทูตแห่งความเห็นอกเห็นใจครับรัฐไทยไม่ได้เข้าไปสั่งการด้วยอำนาจบาดใหญ่แต่เราเข้าไปในฐานนะพี่ใหญ่ที่คอยดูแลสวัสดิภาพเราส่งความช่วยเหลือทางการแพทย์เราให้การศึกษาแก่บุตรหลานของพวกเขา และที่สำคัญที่สุดเราให้ความเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของกลุ่มชาติพันธุ์ถูเหล่านี้อย่างเท่าเทียมคุณจะเห็นภาพความสัมพันธ์ที่น่าทึ่งตามหมู่บ้านชายแดงครับผู้นำท้องถิ่นของไทยกับหัวหน้ากลุ่มชาติพันธุ์มักจะนั่งล้อมวงกินข้าวร่วมโต๊ะเดียวกันปรึกษาหารือกันเหมือนญาติสนิทความไว้เนื้อเชื่อใจนี้เองที่กลายเป็นเกราะป้องกันล่องหนูที่แข็งแกร่งกว่ากำแพงคอนกรีตใดๆ เมื่อมีความขัดแย้งเกิดขึ้นพวกเขาจะเลือกสื่อสารผ่านช่องทางลับกับไทยก่อนเสมอเพื่อรักษาความสงบสุขร่วมกันอย่างไรก็ตามเราต้องเข้าใจบริบทว่าความสลับซับซ้อนนี้ยังรวมถึงการบริหารจัดการผู้ลี้ภัยจากการสู้รบซึ่งไทยต้องแบกรับภาระและจัดการอย่างเป็นระบบเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาสังคมตามมารัฐไทยยึดมั่นในหลักการไม่สนับสนุนความรุนแรงแต่เน้นการสร้างสภาวะแวดล้อม ที่เอื้อต่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันตินี่คืออิทธิพลที่ไม่ได้มาจากการบังคับแต่มาจากความศรัทธาที่พวกเขามีต่อความจริงใจของไทยในบทต่อไปเราจะดำดิ่งลงไปสู่รากง่าวที่ลึกที่สุดครับเมื่อความเชื่อมัน่นไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องของตัวบุคคลแต่ขยายไปสู่พลังแห่งศรัทธาและจิตวิญญาณที่ทำให้พรมแดนแห่งนี้ไม่ใช่แค่เส้นเขตแดนทางการเมืองแต่คือพุทธภ,ภูมิแห่งความสงบ ที่หลอมรวมใจคนสองชาติไว้เป็นหนึ่งเดียวหากพรมแดนทางรัฐศาสาตร์คือเส้นสมมติที่ขีดเขียนบนกระดาษพรมแดนทางจิตวิญญาณกลับเป็นสิ่งที่ไร้ขอบเขตและฝังรากลึกอยู่ในสายเลือดครับในบทนี้เราจะดำดิ่งลงไปสู่สิ่งที่เรียกว่าพุทธภูมิการเมืองซึ่งเป็นฟันเฟืองลับที่รัฐไทยใช้ประคองสมดุลในกอทุเลมาอย่างยาวนานคุณเคยสังเกตไหมครับว่า ท่ามกลางเสียงปืนและความขัดแย้งที่ยืดเยื้อวัดไทยตามแนวชายแดนกลับเป็นสถานที่เดียวที่ทุกฝ่ายให้ความเคารพอย่างสูงสุดพระสงฆ์จากฝั่งไทยที่จาริกเข้าไปสร้างวัดและศาลาในเขตกอทูเลไม่ได้เข้าไปเพียงเพื่อเผยแผ่าศาสนาเท่านั้นแต่ท่านคือทูตแห่งสันติภาพที่ไม่มีใครกล้าแตะต้องความอัศจรรย์ของพลังนี้คือการหลอมรวมทางวัฒนธรรมครับ เมื่อชาวกะเหรี่ยงและคนไทยสวดมนต์บทเดียวกันเคารพในครูบาอาจารย์องค์เดียวกันความเป็นคนอื่นก็มาลายหายไปสิ่งนี้สร้างสภาวะที่เรียกว่าบารมีแห่งแผ่นดินที่ทำให้รัฐไทยสามารถแผ่อิทธิพลเข้าไปในจิตใจของผู้คนได้อย่างแนบเนียนที่สุดวัดหลายแห่งในพื้นที่กันชนแห่งนี้กลายเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้และข่าวสารครับในยามที่มีปัญหาซับซ้อนผู้นากองกาลัง มักจะเข้ามาปรึกษาหารือภายใต้ร่มเงาของพุทธศาสนาเพราะที่นี่คือพื้นที่ส่วนกลางที่ปลอดภัยที่สุดข้อมูลลับหรือการตกลงใจที่สำคัญหลายครั้งไม่ได้เกิดขึ้นในห้องประชุมทหารแต่เกิดขึ้นจากการสนทนาธรรมที่เปลี่ยนไปด้วยสติและปัญญานอกจากนี้การสนับสนุนของรัฐไทยผ่านเครือข่ายคณะสงฆ์ทั้งการบูรณะวัดการมอบทุนการศึกษาทางธรรมหรือการจัดงานบุญประเพณีร่วมกัน ได้กลายเป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ที่ส่งพลังยิ่งกว่างบประมาณด้านอาวุธครับเพราะมันสร้างความรู้สึกว่าเราคือพวกเดียวกันนี่คือพลังอำนาจที่นุ่มนวลแต่แข็งแกร่งที่สุดครับรัฐไทยไม่ต้องใช้คำสั่งคมขู่แต่ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวใช้ความเมตตาเป็นเกราะป้องกันและใช้ศรัทธาเป็นสะพานเชื่อมโยงความมั่นคงกอทูลจึงไม่ได้ถูกคุมด้วยกำลังกาย แต่ถูกประคองไว้ด้วยพลังใจที่ฝังรากลึกอยู่ในร่มกาสาวพัดอย่างยั่งยืนในบทต่อไปเราจะกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงที่จับต้องได้ยิ่งขึ้นครับเมื่อพลังแห่งศรัทธาได้วางรากฐานความสงบไว้แล้วไทยขยับหมากต่อไปอย่างไรในเรื่องของพลังงานและโครงข่ายการขนส่งเพื่อยึดโยงผลประโยชน์ของภูมิภาคนี้ไว้ในมือเราอย่างสมบูรณ์จากความสงบในจิตวิญ,ญญาณที่เราได้คุยกันไป ตอนนี้เราจะกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงอันแข็งกร้าวที่ขับเคลื่อนด้วยฟันเฟืองทางการเงินและทรัพยากรครับหากเงินบาทคือสายเลือดกอทูลและพรมแดนตะวันตกแห่งนี้ก็คือเส้นเลือดใหญ่ทางการพลังงานที่ไทยใช้ยึดโยงผลประโยชน์ของประเทศเพื่อนบ้านไว้ให้อยู่ในกำมืออย่างเบ็ดเสร็จคุณเคยสังเกตไหมครับว่าท่ามกลางความขัดแย้งทางการเมืองที่ดูเหมือนจะไม่จบสิน้นแต่ท่อ ส่งเชื้อเพลิงธรรมชาติจากฝั่งตะวันตกที่พาดผ่านแนวขุนเขาตะนาวซีกลับไม่เคยหยุดส่งจ่ายพลังงานเลยแม้แต่วินาทีเดียวนี่คือยุทธศาสตร์พลังงานเงาที่รัฐไทยวางหมากไว้ตั้งแต่นับสิบปีก่อนเราไม่ได้เป็นเพียงผู้ซื้อพลังงานรายใหญ่เท่านั้นแต่ไทยคือผู้กุมวาวที่กำหนดทิศทางลมหายใจทางเศรษฐกิจของภูมิภาคนี้ในพื้นที่กอทูลและเขตอิทธิพลชายแดน ไทยได้สร้างโครงข่ายการลำเลียงล่องหนที่เชื่อมโยงทั้งเส้นทางน้ำในแม่น้ำสารวินและเส้นทางบกที่ธุรกันดาลให้กลายเป็นสายพานการขนส่งที่มีประสิทธิภาพสินค้าอุปโภคบริโภคเครื่องจักรและเชื้อเพลิงที่หล่อเลี้ยงกองกำลังและประชาชนในพื้นที่เกือบทั้งหมดล้วนผ่านการบริหารจัดการและอนุญาตจากระบบหลังบ้านของไทยทั้งสิ้นนี่คืออำนาจในการปิดหรือเปิดการไหลเวียนของทรัพยากร ซึ่งทรงพลังยิ่งกว่าการยกกองทัพเข้าไปประจันหน้ายิ่งไปกว่านั้นพลังงานไฟฟ้าจากเขื่อนตามแนวชายแดนที่เราร่วมลงทุนและรับซื้อคือเครื่องมือที่สร้างภาวะพึ่งพาอย่างสมบูรณ์ครับเมื่อไรายได้หลักของพื้นที่และรัฐที่ดูแลพื้นที่เหล่านั้นผูกติดอยู่กับสัญญาซื้อขายพลังงานระยะยาวกับไทยพวกเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องรักษาความสัมพันธ์และความมั่นคงในพื้นที่ ให้สอดคล้องกับความต้องการของรัฐไทยนี่คือการควบคุมที่แยบยลที่สุดเพราะเราไม่ได้ครองพื้นที่ด้วยการยึดครองแผ่นดินแต่เราครองพื้นที่ด้วยการผูกขาดเส้นทางแห่งชีวิตและอำนาจการผลิตพลังงานดังนั้นกทเลในสายตาของนักยุทธศาสตร์ไทยจึงไม่ใช่แค่แผ่นดินที่รกร้างแต่คือคลังพลังงานและหลังบ้านทางการขนส่งที่มั่นคงที่สุดใครที่คิดจะเข้ามาแทรกแซงพื้นที่นี้ จึงต้องเผชิญกับกำแพงแห่งผลประโยชน์มหาศาลที่ไทยวางรากฐานไว้ในรูปแบบของโครงสร้างพื้นฐานที่มองไม่เห็นเหล่านี้ในบทสุดท้ายซึ่งเป็นบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดเราจะมาถอดรหัสกันครับว่าเมื่อไทยคุมทั้งเงินตราสรัทธาและพลังงานไว้ได้แล้วพันธกิจของสยามใหม่ในการก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางสมดุลของโลกท่ามกลางพายุการเมืองยุคปัจจุบันจะเป็นอย่างไรท่านผู้ฟังครับ เมื่อเรามองภาพรวมทั้งหมดที่ผ่านมาจากกอทูเลเราจะพบความจริงที่ลึกซึ้งว่าดินแดนแห่งนี้ไม่ใช่เพียงเขตกันชนทางการทหารแต่คือกระจกเงาที่สะท้อนอัจฉริยภาพของรัฐไทยในยุคใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดสิ่งที่ไทยทำไม่ใช่การแผ่อำนาจเพื่อครอบครองแผ่นดินแต่คือการแผ่บารมีทางการเมืองเพื่อครอบครองใจคนและโครงสร้างแห่งชีวิต เราได้เห็นแล้วว่าเมื่อเงินบาทหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับลมหายใจเมื่อสรัทธาถักทอเป็นเกราะป้องกันและเมื่อพลังงานกลายเป็นสายใยที่ตัดไม่ขาดไทยก็ได้ก้าวขึ้นสู่บทบาทผู้กำหนดสมดุลของภูมิภาคนี้อย่างสง่างามโดยไม่ต้องเป่าประกาศนี่คือพันธกิจของสยามใหม่ครับชาติที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่ด้วยการสู้รบแต่ยิ่งใหญ่ด้วยการอยู่ร่วมอย่างชาญฉลาด ท่ามกลางพายุความขัดแย้งของมหาอำนาจโลกไทยได้แสดงให้เห็นว่าการยึดมั่นในทางสายกลางและการใช้พลังอ่อนนุ่มคืออาวุธที่ทรงพลานุภาพที่สุดในศตวรรษที่21กอทูเลจึงเป็นบทพิสูจน์ว่าเราสามารถสร้างความมั่นคงที่ยั่งยืนได้ด้วยการหยิบยื่นความมั่งคั่งและสันติสุขให้แก่เพื่อนบ้านผมอยากให้เราคนไทยทุกคนภาคภูมิใจครับ ว่าภายใต้รอยยิ้มและความนิ่งสงบที่เราแสดงออกสู่โลกภายนอกมีการวางหมากที่เฉียบคมและลึกซึ้งเพื่อรักษาเอกราชและผลประโยชน์ของชาติไว้อย่างแน่นหนายุทธศาสตร์พลังเงาเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องของความลับที่น่ากลัวแต่คือเรื่องของความรักและความปราถน,นาดีที่จะให้แผ่นดินนี้และพื้นที่รอบข้างอยู่รอดปลอดภัยไปด้วยกันสุดท้ายนี้หากคุณเห็นว่าเรื่องราวของข่าวลับกอทูเล ในวันนี้มีประโยชน์และช่วยให้คุณเข้าใจกลไกาการเมืองไทยในระดับลึกมากขึ้นอย่าลืมร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราด้วยการกดติดตามแสดงความคิดเห็นเพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองหรือส่งต่อเรื่องราวนี้เพื่อให้คนไทยได้รับรู้ถึงพลังอำนาจที่แท้จริงของชาติเราเพราะความรู้คืออาวุธและความเข้าใจคือพลังขอบคุณที่ร่วมเดินทางมากับเราในวันนี้จนกว่า จะพบกันใหม่ในตอนต่อไปสยามใหม่หัวใจแห่งสมดุลโลกสวัสดีครับ